สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง นะครับ เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็มาเที่ยวภูทับเบิกอีกปีนึงนะครับ ลงไหลในบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็ จะถ่ายรูป วิวรอบๆภูทับเบิกให้ดูนะครับ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ข้างล่างนะครับ เป็นโค้งที่ขึ้นมานะครับ ยอดภูนะครับ นี่จะถ่ายนะครับ ถ่ายนะครับวิวนะครับ แล้วก็เป็นทางขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเห็นได้นะครับ เป็นทางขึ้นมา ยอดภูทับเบิกนะครับ นะครับนี่เป็นอุณหภูมิครับแล้วก็เป็นยอด จุดวัดอุณหภูมิของภูทับเบิกครับจุดสูงที่สุดนะครับ อันนี้ก็ มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์กันเป็นจำนวนมากครับ จุดที่เห็นนั่นก็จะเป็นหมู่บ้านภูทับเบิกนะครับ ชาวเผ่าม้งนะครับ เราก็จะ ถือรอบๆไปดูกัน
วันยิ้มดิวันมองกล้อง
นี่ก็เป็นลานกางเต็นท์นะครับ เราก็จะพาไปดูครับวิวข้างบนนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ก็จะเป็นเต็นท์ของรัฐวิสาหกิจชุมชนนะครับ ถ้าใครไม่อยากเอาเต็นท์มาก็โทรจองกางเต็นท์ที่นี่ ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นวิวรอบๆนะ นี่ก็กำลังทำกับข้าวกินมื้อเย็นวันนี้นะ นี่เป็นเต็นท์ของนี่นะ เห็นได้ อืม นี่ก็เป็นทะเลนะ ตอนนี้อากาศเย็นมากหมอกเริ่มจับตัวแล้วนะครับ ที่บนภูทับเบิกขณะนี้ก็เวลา ประมาณห้าโมงครึ่งนะครับ สิบนาฬิกาสามสิบนาที อันนี้ก็มีต้นหอมผักชีเปล่า ฮะ เฮ้ยเรามีตลาดสดไหมอ่ะ ขาดอะไรบอกมา ครั้งที่แล้วมันใส่หอมแขกเหรอ เอาเปล่าตังค์มาดิ อยู่ซิปนอกอ่ะ กว่าแม่มันจะหุงข้าวเสร็จ
มีมะเขือเทศหามะเขือเทศมาดูนะ
อะไรมั่งบอกมาเลย
รู้จักแต่กินจริงๆเลยเฮ้ย
นะครับตอนนี้กำลังเดินขึ้นไปบนหอดูดาวนะครับ หรือว่าจุดบน ของภูทับเบิกนะครับ กำลังเดินขึ้นไปครับ นี่ก็จะเป็นวิวครับถนนด้านล่าง น้องเบคครับมานี่เร็ว
ป๊า
ครับ ลงมาทำอะไรลูกมานี่มาบอส นี่ก็ถ่ายวิดีโอข้างนอก มาปล่อยมันวิ่งเล่นได้วันนี้
ป๊าโดนบอลไปเลย
น้องเบิร์ดนี่น้องเบิร์ดไหนน้องเบสล่ะ นี่น้องเบสสู้ตายเปล่า เออน้องเบสสู้ตาย ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่สิบสี่องศาแล้วครับ เฮ้ยวันนี้ที่ไหนยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเดือนสิบสองแล้ว วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสิบสองเวลาสิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที อันนี้เป็นวิวรอบๆตอนนี้บรรยากาศกำลังเย็นสบายครับลมแรงมากหนาวมากนะครับ อันนั้นก็ที่เห็นนะครับเป็นเต็นท์ผมนะครับ อันนี้จะเป็นเต็นท์รีสอร์ทอันนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านภูทับเบิก เออเดี๋ยวป้าถ่ายให้ อากาศเย็นเหรอ เออก็ตก เออ ติดต่ออยู่
วิวโคตรสวยอ่ะ
นี่เป็นลานกางเต็นท์ อยู่สูงใน อยู่ทางประตู อย่าเดี๋ยวมันล็อก เบส